มื้อนี้เสนอเมนูอ่อมเนื้อขาลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักชีลาว ใส่ผักนางเลิศ อ่อมขาลายเด้อพี่น้อง อ่อมเนื้อขาลายครับผม รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับผม รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันครับผม อ่อมเนื้อขาลาย รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ ติดตามครับผม น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว เอา ใส่นี่ไปก่อน จวดลงไปก่อนเลย ใส่เลือดลงไปก่อนครับผม ตามด้วยเพี้ย ใส่ลงไปเลยพี่น้อง อ่อมขาลายพี่น้อง อ่อมขาลาย นี่แหละ สูตรบ่าวปู จวดลงไป ดีขวดใส่ลงไปอีกพี่น้อง ย่านบ่ขม ผงนัวใส่ลงไปเลย ปรุงเรียบร้อยเลยพี่น้อง พอจะเอาเนื้อใส่แล้วเอาลงเลยพี่น้อง บ่ต้องอันหยังมากมายเลย ผงนัวปรุงแล้ว น้ำปลา หม้อเดือดแล้วครับผม นี่ครับเนื้อขาลายของเฮา ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย โอ้โหย ผักนางเลิศใส่ลงไปนำ ผักนางเลิศใส่ลงไปโลด เพราะว่าบ่ได้ต้มโดนพี่น้อง เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งเลย เอาแบบสะดุ้ง ตามด้วยผักชีลาว แล้วก็หอมซอย ใส่ลงไปเลยพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่อมเนื้อขาลาย บ่ต้องใส่อิหยังมากมายพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วอาหารบ้านเฮา อ่อมแบบลาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ อ่อมแบบอีสานบ้านเฮานั่นล่ะ โอเคครับผม ไปพี่น้อง ขึ้นโต๊ะ กินข้าวนำกันครับผม ขึ้นโต๊ะกินข้าวนำกันครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับผม บ่าวปู สะออนอิสานครับผม มา มาพี่น้องมา อ่อมเนื้อขาลายพี่น้อง อันนี้แจ่ว แจ่วในตำนาน มาพี่น้อง เป็นหยังผมต้องเลือกขาลาย เพราะว่าขาลายมันพลอยดีพี่น้อง มันบ่หยาบ มันยำกึบกึบกึบดี มาพี่น้องมา ขาดน้ำปลาหน่อยนึง หอมผักนางเลิศ สมุนไพร ซดน้ำร้อนๆ โอ้ย มีแฮงพี่น้อง จิ้มเข้าไป บางหม่องฝนตกเด้อพี่น้อง แต่หม่องนี้บ่ตก ไปโซนพุ้นฝนตกเบิด ฝนฟ้าอากาศ ก้อยดีขนาดเลย กึบ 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 โอ้ย มีก้างปลาแดกพุ้นด้วยนี่ เป็นบางร้านนะพี่น้อง บางร้านก็ถืกงัวแก่เนี่ยก็อยาก บางร้านนี่โอ้ย ถืกงัวไอ้อ่อนๆ นี่ กรอบดีขนาดนี้พี่น้อง กึบกึบกึบเลยล่ะ บางร้านถืกงัวใหญ่ก็อยากหยามได้จักหน่อย เป็นนำงัวใหญ่งัวน้อยคือกัน น้ำพริกถ้วยเก่า ผู้สาวขายลาบอยากหั่นตอนใหญ่อยู่ บอกให้หั่นตอนน้อยๆ นี่ก็บ่หั่น <laughs> บอกหั่นให้อ้ายนำแน่เด้อว่าซั่น หั่นอยากตอนใหญ่อยู่ ลืมบอก เนี่ย อากาศแบบนี้นี่ต้องซดน้ำเลยพี่น้อง กินข้าว ซดน้ำร้อนมีแฮงบ่ เขาจะได้ไล่สารพิษออกจากร่างกาย สารพิษมันจะออกในเหงื่อเฮาเลยพี่น้อง ก็คือถ้าเฮาเฮ็ดงานล่ะ ก็เฮ็ดงานเหงื่อบ่ออกนี่มันบ่ค่อยมีแฮงเด้ แซ่บคัก นี่สมุนไพรนี่ เป็นยา ผู้เฒ่าสมัยก่อน แล้วกินผักบ่ได้ฉีดยาเด้ <coughs> ผักกับผักปลูกเอง โอ้ย โอ้ย นี่ไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้อง สูตรนี้ คือบ่าวปูเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดกินง่ายที่สุดแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมาย แต่ถ้าเฮาสิไปใส่แบบเครื่องหมดทุกอย่างนี่ โอ้ย บ่แล้วง่ายเด้อพี่น้อง หยะพร้อม เอาพอส่ำนี้ละ พอดีผมว่า มันสูตรบ่ตายตัวเนาะพี่น้อง มักไผมักมัน แซ่บไผแซ่บมันคือว่าน่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมบ่าวปูสอนอีสานครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์เพื่อบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใน ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ